สุจินนันทกิจเจ้าคณะอำเภอสันติสุข พร้อมคณะสงฆ์พัฒนาภาคเหนือ ในโซนจังหวัดน่านนะหลวงพ่อท่านพระครู สุจินนันทธรรม ท่านอาจารย์พระครู อนุกูลนันทกิจ เออได้มามอบของให้กับโรงเรียนนี้โรงเรียนอะไรคุณครู
เอานี่
โรงเรียนชุมชนไตรคามราชบำรุง
คุณหนูพอดีวันนี้หลวงพ่อมาเยี่ยมพวกเรานะครับ
อ่าโรงเรียนชุมชนไตรคามราชบำรุง
เห็นพระมาหลายรูปตกใจไหม
ไม่ตกใจ
ฮะ ไม่ตกใจตกใจนิดหน่อย
ได้กินมาม่า
แล้วดีใจไหมลูก ดีใจไหมครับ ดีใจครับวันนี้วันนี้หลวงพ่อมี มีมีโดนัทนะลูกเนาะโดนัทมามามอบให้ขนมเนี่ย
จีโน่จีโน่รีบๆแต่งตัวเลย จีโน่ติดแต่ง
สี่กล่องนะครับ สี่กล่อง แล้วก็จะมีพวกมาม่า
นั่นแหละ อยู่กับตุพาตุเจ้าก็เธอยังจะให้ครูไปอยู่ทำไมล่ะเออครูจะถ่ายรูปให้
แล้วก็มี ยำยำรสหมูสับ
เอารูซิปหน่อย
แล้วก็มีจานฝากทางคุณครู
รูซิป จีโน่บอกจีโน่รูซิปลูก
ด้วย นั้นก็อยากจะให้พวกเราทั้งหลายนะลูก อ่าให้พวกเราทั้งหลายอยากจะว่าพวกเราทั้งหลาย อ่าได้มาเป็นกำลังใจกับทั้งหลายอาจจะตกใจบ้างในช่วงของวันที่น้ำท่วมนะครับ
อ่ะดูกล้องหน่อยเด้อ
ของเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ถือว่ามาเสริมกำลังใจให้ลูกๆนะครับ อ่าแล้วก็ขนมก็อย่าลืมทานขนมหลวงพ่อด้วยนะ อ่างั้นก็ขอให้ขอให้กำลังใจพวกเราทั้งหลายนะตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือลูกนะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญตั้งใจเป็นคนดีนะครับ
สาธุลูกสาธุ
ทำไมสูงจัง เออทำไมสูงจัง
อันนี้มีคนใจ มีโยมนะครับมีคนใจใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีฝากมาจากชื่อแม่อมรรัตน์ อังคเสวิไล แล้วก็ ท่านเห็นความสำคัญนะครับก็เลยมาฝากให้ลูกๆทั้งหลายนะหลวงพ่อก็เลยเป็นสะพานบุญให้ คุณครูอันนี้อันจานเนี่ยเกษตร เดี๋ยวเอาช้อนเอาช้อนมาสักยี่สิบโหลดีไหม โยโย่ไปแค่เอาจ้อนสักสาวโหลนะ เออจ้อนนี่สำคัญนะ มีมาม่าบ่มีจ้อนกินบะล้ำนะ
อยู่ปไหน นราพร เรียนเก่งไหม
เอามาสักสาวโหล
วิ่งเก่งคนนี้ วิ่งเก่ง
แกะเลยแกะเลยหนาแกะเลย
กันนา กันนาแปลว่าอะไร กันนา กันนาหมายความความหมาย คุณพ่อว่าไง
แล้วที่
ที่ตั้งชื่อนี้ที่อะไรนี่นรา
วันหน้าป้าตัวไม้ มันเกิดอยู่ที่ว่า
ก้มลูกก้มก้มหัวหน่อย
นราธิป อ๋อเนาะ
จุดใด
เป็นนอก เครื่องยนต์เพราะว่า
ปไหน ปสามแล้วทำไมสูง
สามปีเสียหายมันเพื่อน
เข้าปหกเลยเข้าที่ปหกเลย
เหนียวเป็นเจ้าระเบียง
เมื่อกี้ไปถวายวัดอัน
โอ้โหท่านบอกคำในเสียงละ
โรงเรียนวัด นิโคธาราม
โอ้เหรอ
เจ้า
มีส่วนมีผล
หมู่บ้านนี่จะมันมีห้าหกหมู่บ้านนะเจ้าหนอ
ในนมมันมีอะไร
อ๋อจะเดี๋ยวจะไปวัด
ส่วนใหญ่ก็ต้นห่างจะโดนนักๆหน่อย
นี่ก็ วัดซบหนองใช่ไหมครับ
จะซบหนองดอนตันค่ะ
โรงเรียนซบหนอง
คุณครูครับเตี่ยคุณครูจูงแขนนักเรียนวิ่งครับโรงเรียนไหนห
เออเป็นโรงเรียนบ้านปอนค่ะอยู่ตรงจ้างเนาะค่ะเนาะ
หันในเฟซ ของบ้านปอน
เออเดี๋ยวเขา
จะโดน
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปป้อนไป
นักๆนะคะ
อ๋อครับ
ตรงจ้างมันจะขึ้นไปตั้งเหนือพุ่นนะเจ้า
ครับ
แต่ว่านี่นี่ไปจะสามกิโลจะเป็นดอนตันกับซบหนองนะคะเนาะฟังนี่จะโดนนักๆหน่อย
ครับ อ๋อโรงเรียนนี่ท่วมสูงก็ครับ
ตรงนี้สูงสูงกี่
โรงเรียนนี่ท่วมฟังพุ่นค่ะแล้วก็
เออวางเลยลูก
อ๋อ
อันจะเป็นห้องตั้งหลุมนี่นะคะเนาะอาคาร
ครับ
เออ
ห้องประชุมน้อยเจ้า
อันนี้เขาเรียกอะไร
แล้วก็โรงอาหารแล้วก็ห้องประชุมใหญ่ก็จะมีบ่อปฏิบัติธรรมเอ่อเครื่องดุริยางค์แล้วก็เครื่องครัวทั้งหมด
อ๋อ
ร้อนนะ
ตรงโรง
อ๋อครับ
ไม่ไหลน้ำนะ
อาหารเขานี่เพียงหน้าอกเลยนะคะมันจะมุม
เดี๋ยวมีช้อนมา
อ๋อเป็น
ต่ำนะคะเราอยู่ฟังพุ่นค่ะ
ให้ยี่ยี่สิบโหลลูกเผื่อเรามี
เป็นตีลาบลงไปอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ
โอเคประมาณเนาะ
ชกไอ้
ตั้งที่อาคารนี่บอกมาขึ้นมาเจ้า
ยำมาม่าแล้วก็ไม่มีช้อนมันจะไม่อร่อย
อ๋อครับ
อาคารเขานี่กำลังได้มาใหม่เพราะว่าไฟไหม้ไปตอนปีหกหกค่ะ
อ๋อไฟไหม้
ค่ะเดือนเดือนมีนาปีหกหกแล้วก็อันนี้เปิ่นฮื้องบ
อ๋อ
บนด้วยกัน
มาใหม่จะได้ห้องข้างอาคารเป็นอาคารไม้เหมือนฟังพุ่นนะเจ้า
ครับ อ๋อนักเรียนมีกี่กี่คนครับ
นักเรียนมีร้อยเจ็ดสิบคนค่ะ
เอาผ่านเกณฑ์เพิ่นเนาะ
มาคุณครูได้มาถ่ายรูปด้วยกัน
อ๋อค่ะ
เชิญครับ
ตะวันตะวันถ่ายรูปกัน
ใครอยู่ก็ของนี่จะมา
ในนามตัวแทน เรียนนอก มาคุณครูมาคุณครูมาเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันลูก
ให้เรือคุณ
ถ่ายกันครับ
เอากล้องมา
ว่า
นะครับหนึ่งสอง อ้าวนอนขอบคุณนะ
เอา
มาสการพระคุณเจ้า
คุณครูคุณครูปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
เจ้าอยู่อันบ้านร้อนตันเหลืออยู่ซี่หนึ่งจะขึ้นเจ้นสองเจ้า
กะ อ๋อ
ที่บ้านเขาเนี่ย
เป็น
แต่ปีสี่เก้าแต่ขึ้นขึ้นถึงหน้าต่างชั้นสองคุณ
เป็นข้อเป็นข้อปัตตันเอาได้หนีเลยเนาะ
ดู
ตันอยู่เจ้าตันอยู่แค่อยู่ชั้นหนึ่งนะเจ้า
ท่านลุ่มนะ อ๋อจะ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 
โอ้ปีที่เก้าขึ้นถึงหน้าต่าง
ขึ้นถึงหน้าต่างชั้นสองมันจะมันจะสูงกว่าสูงกว่าปีนี้ไปประมาณเมตรหนึ่งค่ะตอนปีสี่เก้านะคะคือว่าเพียงหมดไปขึ้นไปแก่ชั้นสองหมดแต่ปีนี้แค่น้อย
โอ้ แสดงว่าปีเก้านะ อ่ามาแล้วมาแล้วนางแบบ นางแบบ
เชิญค่ะ
โอ้ตัวผอมไปเลย
ยังไป
ยิ้มสวยๆอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
ตัวผอมไปไหนหมดอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ถ่ายกับคุณครูลูกอ่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มาทางนี้หน่อยลูก
เอามา
ถ่ายกับของเนี่ยคุณครูยืนตรงกลางก็ได้ครับ
เราโอเคโอเคอ้าว
ขอ
เอามามามา
เอาหลวงพ่อ
ขออนุญาตไปลงข่าวแล้วลูกนะ
มามานิมนต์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 
นิมนต์ครับ
ไหนจ๊ะ
ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
เอาลูกถือช้อนถือช้อนหน่อยถือช้อนหน่อยนี่หลวงพ่อเอามา
อ่า เออ
ขนมก็ได้ครับดูนะ
อ่า
ช้อนช้อน
เอาละครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
อ้าววันนี้แจกจ้อนคนละใบ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ขนมโดนัทมาม่า ถ้วยช้อนชาม มอบให้โรงเรียน ครับ อ่ะเสร็จสิ้นก่อนนะครับ